บรรดาท่านเพื่อนแสนธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธมริษสัตว์่่ความจริงวันนี้คอยยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากรเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องต้องนอนเกือบวันแต่้ดว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำนรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุมหรือว่านรกบริวานไดยมโลกียานรกนรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะแปลว่าอยู่ที่สุดของโลก จัดเป็นนรกขุมพิเศษและท่างกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ลักษณะของนรกขุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่านรกขุมอื่นเพราะว่านรกขุมอื่น,นมีการลงโทษด,ด้วยความร้อนแต่ได้ว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด,ด้วยความเย็นเนื้อต่างกันตรงนี้ และสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจัก,กรวาลคําจาจกักรวาลก็คงจะเป็นจัก,กรวาลของนรกคือสถานที่ตั้งของนรกคุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสามท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากระดอกพุทธมชาตสามดอกกับดอกบัว ภาษาบาลีท่านเรียกดอกปทุมชาติผมก็ไม่เคยชอบพูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าจะไปค้านทาไมได้แล้วก็วาเพาเราแบบไทยๆ <c oughs> แล้วท่านบอกว่าเหมือนกันดอกดกบัวสามดอกเอามาตั้งติดกันเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลางจจกรวาลต่างๆก็ตัง้ตง,งชิดต,ติดกันเช่นเดียวกับดอกบัวชนนั้น ที่ตรงท่องว่านั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งของโลก,กันตานรกแปลว่านรกอันอยู่ที่สุดของโลกจัก,กรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับโลก,กันตานรกนี้ผมขอได้ใบอ,อีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกัน ก้าท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุษยโลกสามนรกรลอยมโลกเยีนโลกและยมโลกเป็นน้ามันโลกสามโลกนี่มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตานรก นลกโลกันตานรกนี้ไม่นับเนื่องเขาในนรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตานรกแล้วก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรก <c oughs> แล้วก็ดูว่าโทษของเขาเป็นยังไง เมื่อว่ากันตามภาษาที่บาลีท่านกล่าวไว้เสียก่อนท่านกล่าวว่าในโลก,กันตานรกนั้นมีความมืดท่านหล่อท้ายไปที่ยิ่งเนี่ยผมไม่ยิ่งกับท่านละเอากันมืดตือ้อไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่ที่มืดมนจริงๆเออ่ทนแหล,ล่หล่อสับทับๆกันแบบนี้ผมก็ลำคาญ ไม่ไม่อ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียซิ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจักสุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่าไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจ้า ในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอริเสกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดชข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่งแวบบหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแหลมในเวบานโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเล่าวต่อไป ว่าบรรดาสัตว์ที่เกิดในโลก,กันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิยงนักนะผมไม่นักกันทันละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวในลงท้ายว่าหนักหนาด้วยผมไม่เอาเขาตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช่เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขา เพนั้นวโลก,กันตานารกนี้ขออธิบายฟังว่ามันเป็นเขาโลกใหญ่จริงๆแล้วก็อยู่ยอยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านท่านหลายที่ได้มนโนมยิทธิเวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลก,กันตานารกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออก เมื่อเดินไปตามทางที่ตนออกจะไปพกทางสีแฝงที่จากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่งอีกสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงตำ่ำค่อยๆช่วยลงตำ่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่ง เป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยมมาโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดอืขออภยัยมันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่ความมืด หาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าสายที่เราใช้อทิสมานากายที่เป็นทิพย์อทิสมานากายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องล้ว,วันนี้ <c oughs> เรามีอทิสมานากายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตนรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็น ว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาวใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้ำตายไปตายมาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระหวงังถ้ำน,นั้นมีความเย็นสูงมาก ผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นีได้เครื่องทําความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทําน้ําเป็นน้ําแข็งได้ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลกกันต์นรกนี่มันเย็นจริงๆ <c oughs> ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์สำหรับความเย็นของบรรดาสัตว์ทหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดถึงลักษณะของสัตว์ในถน้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใส ต็มไปด้วยความเย็นน้ำนี่เย็นมากแต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ำเย็นนี่มันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัด มีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลายร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์ทั้งหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงอากายของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก <c oughs> <c oughs> ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวะนรกหรือมหาโลลวะนรกนรก, <c oughs> นรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสัต์นรกน้อยกว่าโลกันตานรก <c oughs> ถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรก <c oughs> ผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกัน ถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิริ์นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กล่านี่กล่าวตามพระบาลีพ้ะบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้ามเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นนั่นคือเราเป็นผู้ผิด เพราะว่าเรามีอารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพท์เรื่องพวกเรื่องล่าเรื่องเหล่านี้มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคต่างคนต่างไต่ไปตามข้างๆข,งขอบของอ,อะไรของถ้ำใหญ่ มันดาแง่หินทั้ไหลายที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มไปแง่หินที่ปลายกฏิมาลก็เป็นแห่งแง่งหินที่เต็มไปด้วยความขมเชื่อเฉียนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเวอะเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอตั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผผาญนไม่ใช่ดความร้อน ถูกความเย็นเผาผลนเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กําลังจะทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลบวดวาเจ็บก็ต้องการจะไต่ไปเพืนน่อหนีให้พ้นจากความคมของแง่หินแล้วว่าจะไปทางไหนก็าตามจะไปเกาะหินอันไหนก็าตามมันก็คมบาดตอนอยู่นั่น เธอันหลายก็กระเสียกระสนเพื่อจะหนีความคมของหินเป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บสวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องคควญครางหาเห็นว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ได้การตายไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นตายไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตน ต่างคนต่างจะเสือกระสนไปเพื่อจะพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตนบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งปลายกดว่าต่างสัตว์ขัดบางตนไปกระทบกันเข้าเมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและกันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้นหลายเหล่านั้นที่มีความหิวยูนแล้วก็เข้าใจว่าของท่านหลายเหล่านั้นที่เรากะทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิตเนื้อสิ่งกันอะไรกันมาได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิตเนื้อสิ่งกันละกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือะเท้าวมันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินล้ามกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ําเมื่อหล่นลงไปในน้ําเราจะเห็นแค่แสนน้ําที่เต็มไปได้วยความใสด้วยความเย็นมีควันพุ่งขึ้นมาปลากฏดว่าเป็นน้ํากรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิน้นดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้นก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้ น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความเย็นและความแสบยังปรากฏมันดาสัตว์ท้งหลายเ่านั่นก็วิ่งก็ว่ายก็เสือก็สนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดาบางตัวก็ว่ายไปหากลางนวนกลางถ้ำว่าจะไปหาอ้กพักดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบากตอนนั้นถ้าเจงก,กันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้ำกันไปปลั่งกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ํากรดก็แผลงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทําลายเนื้อะหนังโค้ชสัตว์ทังางยเหล่านั้นที่กําลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจกนกระทั่งหมดตัวหรือตะระดกล่อนจนันกดูก็ดิ้นเร่าๆดิน้นครับไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันดิ้นสุดฤทธิ์ แักครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่คราวนี้ว่ายมาไว่ายไปไปเกาะฟังได้ก็ตายขึ้นไปข้างเขาก็ถูกความคมของมันได้หินนั่นหลายเรานั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะอ่ของสัตว์นรกในโลกันตันนรกผมก็ขอพูดย่อ,ยอ เย่อพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของมบรรดาท่านังหลายที่ได้มโนยิธิจะได้หาทางสู่ไปถีี่ที่นั่นไปหาทางไปสูบคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์ทังหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรก นรกนี้เป็นนรกขมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็ไะตกเพราะความเย็นเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอกจรญยูไม่รู้คุณคนและก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำข็นไว้ ที่จต้องตกเปน็นรกขุมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้าม,มากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาหรือการทรมานบิดามันดาในการปราศจากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณเขาบิดามัรดานี่เหลือล้นถ้าเรา ไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิดความจริงหาคว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือเกิดมาทําไม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแต่หากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคนเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในคันของมารดามารดาก็ประครับประคองบิดาก็พยายามนธนุถนอมไม่ให้มารดาทํางานหนักเกรงว่าลูกน้อยในคันจะตาย นี่เจตนายองบิดามันดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบุชาคุณบิดามันดาดนี่ไม่ใช่อวดในบุชาคนคุณบุคคลผู้มีคุณไม่ได้ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสัตบบวบอยก็สวยสัตวีน้ำสยดหนึ่งนี้เราก็ถึงถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณ แต่วันดาสัตว์นั้งหลายที่มาตกน,นรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามันดาเขาจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่ง,งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามันดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้การแกล้งท่านได้มีความอากตันยูเห็นว่าบิดามันดาเร็วกว่าตนได้แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคุณนี่เประการหนึ่ง อีรีบริการหนึ่งที่กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ได้แก่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียนคนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะ เป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตรว์องมาถึงข้าขุงคนยากจนเขินใจขอทานก็ตามทีอันนี้องค์สมเด็จพระินศรีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราและเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะคำว่าเราดียรหาเกณฑ์ว่าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเป็นสัตว์เป็นโลกันตาน,นรกแล้วก็สวยจัด หรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็ออก็ตามใจเธอน,นะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมเราก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกนนรกขุมนี้ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปได้วยความอากตัญญูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีเขามิดามารดาประกันหนึ่ง ไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นโคครูในโรงเรียนไม่แต่เพียงเด็กเล็กๆล,ล็กท่ชีห้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คําเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครู แล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงกล่าวว่ามีคนอย่างยิ่งเราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตสมเวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอันตธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรมเพียงข้อธรรมะ ธรรมะคำสอนเพียงแค่สี่บาทเป็นกระถาบทหนึ่งเท่านั้นองค์สมเด็จพระพเกวันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแทนที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงสเสด็จลมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้ แต่แต่ว่าบรรดาสัตว์ทันงหลายที่มาเกิดในโลก,กันตะนรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แก่ครูบาอาจารย์สามารถจะทำลายครูบาอาจารย,าายาาไ์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาวา่าร้ายท่านได้อิจฉาทิสิญญาท่านได้ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองมไม่เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญยูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทว,วทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกขุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะาตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการาม,มีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกขุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอากตันยูไม่รู้คนณค,คือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้างจิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคนมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนทั้งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มีเกิดแก่รเราเพื่ออาศัยการอากตันยูไม่รู้คนๆนี้ไม่มีสําหรับเขาเพราะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอรบ,บันดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายตามที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงแนะนํามาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนําขององค์สมเด็จพระจินนวรจงใช้มโนมยิทธ ติดตามคําแนะนําของค์องสมเด็จพระจินทศรีบรมสารเสนาส,นาสมมาสมุทธเจ้าไปดูจะได้ทราบชัดคําสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระรมพระบรมครมูจริงหรือไม่จริงเพียงใดเจะว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย